GoGuide สัปดาห์นี้นะครับไทม์จะพาไปดูการเรียนการสอนเกี่ยวกับแฟชั่น รับรองมาอัปเดตแฟชั่นของคุณได้เลยนะครับ
ผู้คนเริ่มแบบเข้ามาสนใจในเรื่องของแฟชั่นมากขึ้น มีการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้น
แฟชั่นไม่มีวันตายอะค่ะ แฟชั่นคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถนำเอามาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆ
สวัสดีครับ ผมไทม์แวมครับ จะน่าสนใจแค่ไหนนั้นฝากติดตามด้วยกันกับ GoGuide นะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารของ You Channel ได้เลยนะครับ กด subscribe ตรงนี้เลยครับ กดเลย กดเร็ว
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง